สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 พฤศจิกายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก LINE ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวมีนลัคนามีนกันก่อนโดยจะมีดาวศุกร์มีการยกย้ายราศีเพียงหนึ่งดวงนะครับสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลย อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนที่3ของลัคนาเรียกว่าเรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงการติดต่อการสื่อสารหมายถึงการเดินทางนะครับมีการติดต่อสื่อสารต่างๆค่อนข้างแบบชีพจรรองเท้าเหมือนกันนะครับไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะมีการติดต่อมากขึ้นมีการแบบ ประชาสัมพันธ์มีการคิดการวางแผนอะไรหลายๆอย่างและพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่3ของลัคนาเป็นตำแหน่งที่เข้าในเรือนสังคมด้วยทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการออกสังคมบ่อยการเดินทางบ่อยการติดต่อบ่อยการสื่อสารบ่อยอะไรประมาณนี้นะครับติดต่อกับญาติพี่น้องติดต่อกับ สังคมเพื่อนพ้องอะไรแบบนี้ค่อนข้างดูมี connection เยอะมากมายอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นเนาะและพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในราศีสหัชชะเนี่ยมันทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นมีแรงโน้มเอียงมีแรงพัฒนามีการคิดการบริหารการจัดการนะครับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนาะร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูนะครับมีการคิดมีการวางแผนอะไรแปลกๆนะใหม่ๆอยู่เสมอๆไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบ ซ้ำซากจำเจเหมือนกับสิ่งที่เคยผ่านมาตามจริงพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณนะครับค่อนข้างยึดติดอยู่ใน สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆพอสมควรแต่ตอนนี้ได้โคจรร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูมันคือการค้นคว้าการวิจัยต่างๆทำให้เราสามารถที่จะเปิดมุมมองปรับความคิดปรับ mindset อะไรใหม่ๆทำให้เราสามารถที่จะมี thinking ความคิดใหม่ๆนะครับความอะไรที่มันเป็นแบบ create ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นี้อีกนัยสำคัญหนึ่งมีดาวราหูโคจรกุมลัคนาของชาวมีนตอนนี้ก็ได้ผ่านพ้นเพศภัยและปัญหาไปละเนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยกุมลัคนาของชาวมีนมาจากภพเรือนวินาศนะครับเล็งไปที่ราศีกันที่เคยเกิดสุริยคราสในช่วงเดือนตุลาคมพอเดือนพฤศจิกาสถานการณ์นะครับก็เริ่มบรรเทาเพราะดาวอาทิตย์นั้นเลื่อนออกมาละทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ สิ่งดีๆเกิดขึ้นมากขึ้นอะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเป็นประเด็นก็เริ่มที่จะมีทางออกทางแก้ไขการพลิกแพลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อในลักษณะของการที่มีดาวราหูกุมลักเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะทำอะไรเสี่ยงๆทำอะไรที่มันดูแบบ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จโดยทางลัดอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยสำหรับใครที่คิดแบบนี้นะครับว่ามันไม่มีอะไรแบบง่ายมาโดยง่ายนะครับให้เราพยายามคิดไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีก่อนในการตัดสินใจนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของชาวมีนคือราศีเมษครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปเป็นนิจอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับเป็นตำแหน่งที่ ชาวมีนลัคนามีนนั้นมีโอกาสแนวโน้มของการเงินที่ มีการลงทุนนะครับหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่อยากจะเป็น ธุรกิจของตัวเองอยากจะทำงานที่มันเป็นแบบสิ่งที่ได้ของตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่อยากจะบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะครับมันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเนาะใครที่ไม่เคยอยู่วงการธุรกิจเนี่ยอยู่ๆอยากจะกระโดดเข้ามาในวงการธุรกิจเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับบอกเลยว่ามันยากอยู่พอสมควรนะ ประมาณนั้นแต่ก็อยากจะบอกว่าใครที่มีความคิดอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ไปต่อยอดไปพัฒนาได้อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่จะเป็นปัญหาสำหรับใครที่แบบเคยทำงานประจำมานานไม่เคยเป็น ลูกพ่อค้าแม่ค้ามาก่อนไม่เคยเป็นแบบขายของมาก่อนอยู่ๆจะกระโดดเข้ามาในวงการทำธุรกิจเนี่ยมันยากนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะแบบให้ความคิดไว้ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเนาะประมาณนี้ครับ แต่มันก็ยังถือไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่ได้แย่การเงินของตัวคุณเนี่ยจะได้ลักษณะของการลงทุนการค้าขายสิ่งต่างๆค่อนข้างดีมีเงินที่จะเข้ามาในระดับหนึ่งพอสมควรอาจจะไม่ได้แบบอู้ฟู่แต่อย่างน้อยก็ถือว่ามีในเรื่องของรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมออยู่พอสมควรถึงแม้มันจะน้อยไม่มากเท่าสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ถือว่าได้อย่างสม่ำเสมอดีส่วนใครทำงานประจำอันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โอเคด้วยนะครับบางคนอาจจะแบบเอาเงินไปต่อยอดไปลงทุนไปทำอะไรแบบนี้มันก็โอเคแหละแต่ว่าเบื้องต้นพื้นฐานน่ะเราก็ต้องมีในเรื่องของการที่จะต้อง เขาเรียกว่าศึกษาในเรื่องของสิ่งต่างๆให้มากกว่านี้นะครับเราก็มีหน้าที่ในการเตือนก็เตือนไว้ก็น่าจะดีกว่าเนาะประมาณนี้นะครับแต่จริงๆก็ยังถือว่าไปได้นะครับไม่ได้แย่เนาะแต่ว่ามันก็แค่แบบ ต้องใช้การอดทนความพยายามอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนศาสตร์ชาแปลว่าการงานเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะต้องติดต่อสื่อสารบางคนเนี่ยเดินทางบ่อยนะครับ connection เยอะอะไรประมาณนี้เป็นช่วงที่เราต้องโปรโมทต้องทำงานต้องแบบทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแต่มันก็บริหารจัดการได้ค่อนข้างดีแล้วมีไอเดียมีความคิดใหม่ๆที่จะทำได้อย่างมากมายเลยมันเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนเนี่ยจะได้ทำในเรื่องของ สภาวะการงานที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็มีในเรื่องของรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับบริหารจัดการค่อนข้างแบบมาเต็มอ่ะ มีในเรื่องของการคิดนอกกรอบมากขึ้นด้วยจากแต่ก่อนอ่ะชาวมีนลัคนามีนจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดในกรอบนะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นนอกกรอบนอกตำราแต่ตอนนี้เราเริ่มมีแบบ inspiration ใหม่ๆหรือความคิดใหม่ๆที่จะทำให้เราออกนอกกรอบได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้มันถึงจะมีหนทางที่ดีเพราะเราอาจจะมองในเรื่องของสังคมมองในเรื่องของเพื่อนร่วมงานมองในเรื่องของอะไรแบบนี้ค่อนข้างดูแบบ มีไอเดียใหม่ๆในการแชร์มันทำให้เราค่อนข้างแบบตกตะกอนในเรื่องของความคิดตกผลึกในเรื่องของความคิดแล้วก็สามารถที่จะกระโดดออกนอกกรอบและทำให้มันเป็นรูปธรรมได้จริงแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับในเรื่องการงานการบริหารการจัดการค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยมีไอเดียแปลกๆความคิดแปลกๆกับการที่จะทำรังสรรค์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแบบเนี้ยนะครับเป็นนวัตกรรมเป็นในเรื่องของการแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนแบบเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยชาวมีนลัคนามีนจะค่อนข้างดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับเป็นพวกวิทยาศาสตร์เป็นพวกอะไรแบบเนี้ยวิทยาศาสตร์แบบเนี้ยจะค่อนข้างเด่นมากๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับชาวมีนก็ถือว่าโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานที่อาจจะแบบ สุดขั้วเลยนะครับที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยเช่นบางคนเนี่ยนะครับเป็นวงการราชการมาหรือเป็นแบบทำงานประจำมาตลอดอยู่ๆก็แบบพลิกผันมาทำงานแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยเป็น full time ไปเลยแบบเนี้ยมันทำให้เราได้พลิกสถานการณ์กับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นแต่ก็มักจะได้รับการสนับสนุนกับ วงสังคมอยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่าได้รับการยอมรับที่ดีเพราะว่าเราอาจจะมีไอเดียมีความคิดแบบใหม่ๆที่ดีแล้วมันทำให้มาต่อยอดได้ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ที่เราไปต่อกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนคือราศีกันนะครับเกิดสุริยคราสในช่วงที่ผ่านมาคือหลายคนอาจจะบอกว่าแล้วคุณบูพูดทำไมในเมื่อเกิดสุริยคราส มันผ่านมาแล้วคืออยากจะ guideline ให้ว่าไทม์ไลน์ของปัญหานะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่สุริยคราสแต่ตอนนี้ดาวเนี่ยมันกระจัดกระจายออกไปแล้วมันปลอดภัยแล้วมัน safe แล้วนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของชาวมีนลัคนามีนนั้นมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรมาอยู่ในภพเรือนสุภะสุภะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงครรลองชีวิตหมายถึงสิ่งที่ดีงามนั่นแปลว่าคุณกับคู่ครองคนรักมักจะแบบมองภาพหรือมีอนาคตร่วมกันหรือมีการวางแผนกับการที่จะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีในเรื่องของ การใช้ชีวิตหรือว่าการแบบวางแผนชีวิตหรือการวางอนาคตเรื่องของงานวิวาห์งานสมรสงานแต่งงานแล้วแต่ step ของคุณว่าคุณอยู่ในเพิ่งคบกันหรือว่าคบกันแล้วมีสถานะแล้วแล้วแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีความหลากหลายเอาง่ายๆคือมันจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างคนแต่งงานแล้วก็จะได้แบบวางแผนในเรื่องของการมีบุตรการมีครอบครัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่เพิ่งคบกันก็ได้ commitment อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือมีในเรื่องของการแบบปรับจูนอะไรกันได้ค่อนข้างโอเคขึ้นเนาะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะแล้วเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีบุตรมีบริวารอันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยอาจจะมีปากเสียงเล็กๆหรือมีปัญหาเล็กๆกับในเรื่องของบริวารนะครับให้ต้อง มีปัญหากันอยู่พอสมควรอันนี้ก็ต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกถ้าเรามีสติมีความใจเย็นเนาะทุกอย่างยัง control ได้นะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้เจาะลึกใครคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวแบบแม่นยำมากกว่านี้สามารถ add ไลน์ได้ที่ boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ